ค่ะ เรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการไปแล้วมีประเด็นคำถาม หรือข้อสงสัยประการใดนะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์มาฝากคำถามกับทีมงานของเราได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ก็รีบโทรศัพท์มาพูดคุยกันนะคะ โทรศัพท์มาฝากคำถามกับทีมงานของเราก็ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อ้อยพูดคุยกับอาจารย์ อาจจะบางท่านอาจจะเกิดข้อสงสัย หรือว่าอาจจะมีคำถาม เพิ่มเติมนะคะ จากกรณีที่อ้อยถามอาจารย์ไปแล้วก็โทรศัพท์มาฝากคำถามกับทีมงานของเราได้ที่หลังไมค์ที่เบอร์นี้นะคะ อาจารย์คะเรากลับเข้ามาคุยกันคุยกันอีกสักหน่อยหนึ่งเมื่อสักครู่เบรกที่แล้วเนี่ยอาจารย์ได้ได้สาธิตวิธีการในการทำกัวซา จริงๆแล้วเนี่ยกัวซานี้ได้ทั้งหญิงและชายใช่ไหมอาจารย์
ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเรายังไม่คล่องเนี่ยให้ทำช้าๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
เบาๆก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยถ้ามือคล่องแคล่วแล้วเราค่อย
ค่ะ
ค่อยหนักลง
อาจารย์ถ้าเกิดว่าใช้ใช้น้ำหนักแบบขูดแบบแรงๆเลยได้ไหมอาจารย์
ไปเรื่อย
แบบแรงๆเลย
ๆทีทีแรกเนี่ย ทีแรกเนี่ยสตาร์ทแรกก็ไม่ควรแรงเพราะว่าคนคนที่โดนขูดเนี่ยจะจะเกร็ง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันจะต้าน
มันจะร้อนด้วยนะอาจารย์นะ
นะก็อ่าแล้วก็เบาๆไปก่อน
ค่อยๆ
อ่า
อาจารย์บอกว่าเวลาเวลาขูดเนี่ยให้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 ใช้สารตรงนี้กด
อืม
กดเหมือนกับนวดไปด้วย
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็สะบัดมืออย่างเงี้ยค่อยๆทำไปนะคะทำอย่างนี้ไปบ่อยๆจนกว่าบริเวณผิวที่มีอาการปวดมีอาการแดง
นะครับ ครับ
นะคะ แดงมากแดงน้อยอันนี้ไม่ว่ากันแต่ขอให้แดงไว้ก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
อ่าถ้าไม่แดงเนี่ยแสดงว่าน้ำหนักมือเราเนี่ยเบาเกินไป
ค่ะ อืม
เบาเกินไปห่างจากผิวเกินไป
ค่ะ
ทำให้ไม่ได้ไม่ได้สรรพคุณในการรักษา
ค่ะ
นะแต่ถ้าแรงเกินไปใช้น้ำมันน้อยเกินไป
ค่ะ อืม
มันก็จะไปขูดทำให้คนที่โดนขูดนั้นเจ็บบ่อยครั้งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช้ออยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำ
ค่ะ
ใช้น้ำแล้วก็เอาช้อนกระเบื้องแล้วขูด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 แรงมากเลย
อืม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 
จนผิวหนังแทบแทบที่จะปินะคนคนที่โดนขูดเนี่ยก็รู้สึกว่าแทนที่จะสบายมันก็ไม่สบาย
อืม มันจะมันจะร้อนอ่ะอืมอืม
มัน อ่ามันจะร้อนแล้วก็แสบเพราะว่าเป็นน้ำธรรมดาปัจจุบันนั้นก็เราใช้ออยอะไรก็ได้เนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
อย่างน้อยสุดกันชั้นหนึ่งแหละไม่ให้ไม่ให้สิ่งที่วัตถุเนี่ยมันแข็งเกินไปที่จะไปกระทบผิว
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าอ้อยอ้อยลองเอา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 อุปกรณ์มาขูดขูดขูดอย่างเงี้ยถูถูอย่างเงี้ยมันก็ร้อนนะอาจารย์นะ
นะครับ ครับ
ขนาดขนาดเราทำของเราเองเนี่ยมันก็ร้อนนะ
ฮะ
ความร้อนตรงนี้มันมันมีผลกับ
คำร้อนคนนี้อธิบายอย่างนี้ว่าเหมือนกับว่าเลือดมันมันมาเลี้ยง
ค่ะ อ
นะเหมือนกับว่าเราหนาวเนี่ย
ืม อ่าอ่าอ่า
ร่างกายต้องส่งเลือดมาเลี้ยงที่ผิว
ค่ะ
ตรงที่เป็นเส้นเลือดฝอยเพื่อ
ค่ะ
เพื่อทำให้รูขุมขนปิดเพื่อไม่ให้อากาศหนาวเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ให้เกิดความอุ่นขึ้นตรงนี้การไปขุดตรงนั้นเหมือนกันการไปขุดตรงนั้นมันเหมือนกับไปทำให้เลือดเส้นเลือดฝอย
อืม อืม อืม
มีการ ขยายตัวมีการไหลเวียน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนที่โดนขูดบอกว่ารู้สึกร้อนๆที่ขูด
ค่ะ ค่ะ
นะอาการเป็นอย่างนั้น
อย่างกรณีของการแก้ไข้อาจารย์หมอกัวซาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไข้ได้ แก้ไข้นี่ก็คือเป็นไข้แล้ว
เป็นไข้แล้ว
มีความร้อนในร่างกายแล้วก็ใช้วิธีกัวซา
นะ ครับมันก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
เด็กสมัยนี้คงไม่ได้รับการกัวซาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็กินยาลดไข้
ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าอยู่ชนบทที่ไม่มียาเลย
ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะไปคลินิกไปโรงพยาบาล
อือฮึ
อยู่ที่บ้านห่างไกลจากความเจริญ
ค่ะ
ถ้าดาวเทียมนี้ไปถึง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอให้ขูดเส้นแนวกระดูกสันหลังซึ่งเราอาจจะสาธิตในการต่อไปนะครับว่าถ้าเราไม่มีอะไรใช้เลยเราใช้เนี่ยลดลดไข้แทนได้ไหม
อ๋อ อา อืม
นอกจากจะเช็ดตัวแล้วเนี่ยเพื่อให้มันเร็วขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ในศาสตร์ของแพทย์จีนเขามีองค์ความรู้หนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาช่วยชีวิตของเด็กที่ไม่ให้เป็นไข้จนเกิดลมชักเนี่ย
อืม
ด้วยการกวาซา
อืมค่ะ
นะครับไม่มีโรงพยาบาลให้ส่ง
อา
ไม่มีคลินิกให้ไปแล้วคุณจะทำยังไง
ถูกต้อง ยาก็หาไม่ได้
หมอก็นอนไปแล้วอ้าวอยู่กลางดึกอย่างเงี้ย
อาใช่ อา
คุณก็
ใช้วิธีกัวซาก็พอจะช่วยได้
ใช่เพราะว่ามันอยู่ที่เงื่อนไขของเวลาของประวัติศาสตร์ไงว่า
ค่ะ
อันนี้มันพัฒนามานานแล้ว
ค่ะ
พัฒนามาจนถึงยุคนี้ก็มีคนใช้อยู่
แสดงว่าต้องดีจริงอะ ไม่งั้นศาสตร์นี้ต้องจบไปแล้ว
ใช่
แต่เขาก็ยังมีการสืบทอด
ใช่
แสดงว่าของดีเขาก็ยังมีอยู่
หรือไม่ก็คนที่อยู่ในคุก
ค่ะ
ไม่มีหมอ
เออ
นะติดคุกออกมาหาหมอไม่ได้
อา ๆ
นะครับคลินิกก็ไม่มีเพื่อให้ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยก็ให้เพื่อนขูดให้
ค่ะ ค่ะ เออขูดงี้นะอาจารย์นะเออ
ถ้าแผ่นหลังให้เพื่อนขูดให้ข้างหน้าก็ขูดเองขูดช่วยเหลือตัวเอง
อืมเฮ้ย จริง ๆ เราทำเองก็ได้นะอาจารย์นะ อย่างสมมุติว่า
ข้างหลังเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึง
อ่า คุณอาจจะเอา oil เนี่ยทาตรงนี้ สมมุตินะคะสมมุติ
อ่ะถ้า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 แค่เส้นตรงนี้
ก็พออย่างงี้ได้เนาะอาจารย์เนาะ อย่างงี้เนาะ
ถ้าแค่เส้นนี้พอได้
เอออย่างงี้พอได้เนาะเอออย่างงี้ก็พอพอ
นะแค่นี้พอได้
พอช่วยได้บ้าง
ใช่
แต่มันอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
แต่ถ้าสำหรับรักษาโรคบางโรคเนี่ยอาจจะถ้าแผ่นหลังต้องให้วานคนอื่นทำให้
นะคะ ค่ะ อาจารย์แล้วสีแดง ๆ ที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ย มัน มันไม่ได้มีความอันตรายอะไรใช่ไหมคะ?
ไม่มีอันตรายอะไร
อืม
แต่บางคนอาจจะไปโฆษณาว่ามันเป็นพิษไม่ได้เป็นเป็นพิษอย่างที่เราเข้าใจอย่างที่เราบอกเบรกนั้น
อืม ค่ะ
มันไม่ได้เป็นพิษเลย
ค่ะ
มันเป็นคำเรียกว่าพิษในศาสตร์แพทย์จีน
ค่ะ
พิษร้อนพิษชื้นร้อนชื้นอะไร
ก็เห็นบางคนอาจารย์เขาบอกว่า เอ๊ะ การที่เราไปขูดอย่างเงี้ย เขากลัวว่าเส้นเลือดฝอยบริเวณนั้นมันจะแตกหรือเปล่า มันก็เลยมีรอยแดง มันจะเป็นอันตรายไหมล่ะ
มันไม่ถึงขั้นแตก
มันไม่แตกนะคะอาจารย์ไอ้ไอ้สีแดงตรงนั้นไม่ได้หมายความว่าเส้นเลือดฝอยคุณแตกนะไม่เกี่ยวนะ
มันไม่แตก ไม่แตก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 
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
มันเป็นการไหลเวียนของเส้นเลือดที่มันมากตอนที่เราขูดเท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็เลยสีแดง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างบางคนเนี่ยพอไปทำพิธี เอ่อ วิธีกัวซาเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์มันจะมีตุ่มน้ำตุ่มอะไรขึ้นบริเวณนั้นด้วย มันอันตรายอะไรยังไงไหมคะ เห็นบางคนนี่ขึ้นมาเป็นตุ่มๆน้ำเลยนะ
ตุ่มน้ำนี่ไม่ใช่แล้วละ
อืม
ตุ่มน้ำเนี่ยมันอาจจะทำมากเกินไป
อ๋อ
นะครับมันเกิดความร้อน
ค่ะ
มากเกินไป
ค่ะ
นะครับมันที่ดีก็คือกวาซาไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับมีเม็ดทรายโผล่ขึ้นมา
อืม
นะครับมีเม็ดทรายโผล่ขึ้นมา
มันจะเป็นปื้น
แต่ว่าเท่าที่เราสัมผัสกับคนที่ไปกวาซามาแล้ว
ค่ะ
ทุกคนจะบ่นว่าเจ็บ
อืม
เจ็บมันอยู่ที่ว่าตัวหมอก็ ทำแรง
อืม
นะครับคนไข้บอกว่าเจ็บไม่อยากจะกัวซา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรากัวซาเบาๆไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ให้คนรับรู้ก่อนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ลงถึงก็แรงเลยเนี่ย
อืม
คนไข้จะรับได้ และอย่างที่บอกว่าเจ็บที่แรกก็คือใช้น้ำ
แหมไม่ใช่แบบ ใช่ มัน เออ ใช่ ๆ ๆ
ใช้น้ำกั้นระหว่างผิวกับสิ่งที่เราไปทำ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นผิวนั่นเป็นอะไรนะ เอ่อ ซักผ้าอาจารย์แหมถูใหญ่เลยอันนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะพูดถึงผิวของเราก็อาจจะ
ก็ไม่ไหว
อาจจะเป็นรอยหรือว่าเป็นแผลได้ แล้วก็ความเข็ดขยาดมันก็จะเกิดขึ้นมาทันทีเลยพอกัวซาแล้วเจ็บขึ้นมา
ครับ ครับ
นะคะ อาจารย์แล้วอย่าง อย่างกรณีของกัวซาเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามากเกินไป ถ้ามากเกินไปมันก็อาจจะ มันก็อาจจะมีเม็ดน้ำเม็ดอะไรเกิดขึ้นมา มากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือความพอดีของเวลามันอยู่ตรงไหนนะคะ เวลากัวซา
เราต้องมีประสบการณ์
ค่ะ
ครั้งแรกเราก็ไม่รู้หรอก
อืม
นะ เราก็ดูว่าผิวมันแดงพอสมควรและครั้งแรกก็มือใหม่
อือฮึ
เอาพอซะก่อน
อืม
นะต่อไปก็จับจังหวะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าต่อไป คือถ้าสมมติว่าคนที่ตรงเนี้ยเส้นเลือดไหลเวียนไม่สะดวกเนี่ย เรา
ค่ะ
เราขูดไม่แรง เขาก็มีเม็ดเกิดขึ้นเหมือนทรายเป็นสีม่วงๆนะ
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เกิดขึ้นให้เห็นแล้ว อันนั้นอาจจะพอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นก็พอแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องถึงกัน
กำหนดเป็นนาทีไม่ได้
แล้วแต่ผิวคน แล้วแต่การไหลเวียน
อ๋อ
ไหลไหลเวียนของคน แต่ไม่ใช่ขูดเป็นครึ่งชั่วโมงก็ไม่ถูกนะวิธีที่เราขูดเนี่ยอย่างเก่งก็ไม่กี่นาที
ค่ะ อ๋อ
ใช้เวลาน้อยมาก
อืม
ไม่กี่นาที
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือวิธีการก็คือเราขูดจนกว่ามันจะแดง
อ่า
แดงแล้วสักพักหนึ่งเราก็ เราก็พอละ
พอแล้ว พอแล้ว
แล้วพอหลังจากนั้นควรจะทำต่อเนื่องวันนี้ขูดแล้วพรุ่งนี้ขูดอีกไหม หรือว่าควรจะเว้น
ควรจะให้พัก
ควรจะพักสักวันสองวันแล้วก็กลับมากัวซาใหม่
อ่า ใช่ ไม่ควรทำทุกวัน
นะคะอืม ไม่ควรทำทุกวัน
ไม่ควรทำทุกวัน
เราไม่ได้เป็นอะไรเรากัวซาก่อนได้ไหม เพื่อให้เลือดไปไหลเวียนบริเวณต่างๆในร่างกาย มันจะได้ไม่ปวด หลายคนคิดว่าป้องกันไว้ดีกว่าไหม
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเจอประเด็นนี้ปวดแล้วค่อยมาทำ
อืม อืม
หลายคนนะ
ค่ะ
ก็ไม่ปวดไปทำมันทำไมเสียเวลา
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ ไม่ป้องกันละ ก็คือ
ค่ะ
โอ้ ช่วย ช่วยนวดหน่อย
ค่ะ
บางคนก็นวดแล้วสู้
อืม
สู้กว่าซาไม่ได้ บางคน
อือฮึ
นะ บางทีนวดหนักเกินไปกล้ามเนื้ออักเสบ
อืม ช้ำอีก
ทำ
ค่ะ นะคะ มีข้อควรระวังในการใช้กัวซาในการรักษาร่างกายไหมคะอาจารย์
หนึ่งต้องฝึกมือก่อน
ฝึกมือก่อน ควรจะนะคะ
นะ
มันจะได้คล่องตัว
คนทำเนี่ยต้องฝึก
ค่ะ
ฝึก
ค่ะ
ฝึกพอสมควรนะครับค่อยๆเป็น
ค่ะอาจารย์
ค่อยๆไป
ค่ะ
นะ ส่วนเป็นอะไรทำไม่ได้นะครับ
อือฮึ
มีตุ่ม มีก้อน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีแผลเปิด
แผลเปิดนะคะ
นะครับ โดนไฟไหม้น้ำร้อนลวก โดนแผลเปิดห้ามทำ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนทำต้องดูสภาพของคนที่จะถูกทำด้วยคล้ายๆฝังเข็มคือ
ค่ะ อ่าฮะ
พร้อมไม่พร้อม
แล้ว แล้วพร้อมไม่พร้อมนี่อะไรเป็นตัววัดนะ
สัมภาษณ์เขาไงว่ากินข้าวมาหรือยัง อยู่ใกล้ๆมื้ออาหารอยู่อย่างใกล้ๆเที่ยงอย่างเงี้ย
อ๋อเอาเหรอ เออเออ
แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาดี ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเนี่ย ทำไปเดี๋ยวเขาอาจจะเป็นลมก็ได้
อ๋อ มัน มันมีผลเหรออาจารย์
อ่า มีผลบางคนก็
เออ
อ่า อาจจะเกร็งอาจจะอะไรก็ทำให้เกิดความกลัว
อย่าหิวเกิน
ครั้งแรก
อย่าอิ่มเกิน
นะนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วพักผ่อนให้เพียงพอ ก่อนที่จะทำก็คือเมื่อคืนนี้นอนตีสาม
อือฮึ
ดูรายการโอลิมปิกนะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วเมื่อเช้ายังรีบๆตื่นมาทำงาน
อ่า
แล้วตกตกเย็นอยากจะให้ทำก็ต้องดูสภาพว่าพร้อมหรือเปล่า
อื
ถ้ายังไม่พร้อมก็คืนนี้พักผ่อนให้พอ
ม ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยทำไม่เสีย
ในบางท่านที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หัวใจเบาหวานความดันสามารถใช้กัวซาได้ไหมคะ
หัวใจบางประเภทต้องระวัง
อืม
นะครับ
ค่ะ
เบาหวานเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องผิว
ค่ะ
นะครับ ว่า
อย่าให้เป็นแผล
ผิว อย่าให้เป็นแผลห้ามเป็นแผลนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนแก่อายุมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผิวหนัง ผิวหนังเนี่ยมักจะบาง
อือฮึ
ชั้นผิวหนังจะบาง
ใช่
ห้ามขูดแรง
อืม
ค่อยๆนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆขูดนะครับ
ค่ะ
เด็กที่จะไม่ให้ความร่วมมือก็ต้องระวังต้องดูว่าเด็กเล็กนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องมีคนช่วย
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ไม่ชำนาญอย่าเพิ่งทำกับเด็ก
ค่ะ
อย่าเพิ่งทำกับเด็ก
อาจารย์แล้วถ้าเรากินยาไม่ว่าเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอยู่ เราจะกินยา เรากินยารักษาอยู่แล้ว แล้วเราใช้วิธีการกัวซาร่วมด้วยได้ไหมฮะ
ได้ไม่มีปัญหา
ได้ใช่ไหมคะ
สมมติว่ามีไข้อยู่แล้วกินยาลดไข้ไปแล้วเพื่อที่ให้ลดไข้เร็วขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจจะใช้กวาซาก็ได้
มีหลายท่านเวลามีอาการปวดมากๆอาจารย์ชอบไปหาซื้อยาคลายกล้ามเนื้อมา กัวซานี่มันไปแทนยาคลายกล้ามเนื้อได้เลยไหม
มีส่วนช่วยได้
ช่วยได้ใช่ไหมฮะ
นะครับ
อืม
เพราะยาคลายกล้ามเนื้อพอกินไปแล้วไอสารเคมีที่มันจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกายเรา
ค่ะใช่
สุดท้ายแล้วตับก็ต้องเป็นคนไปทำทำลายสารเคมีนั้น
ค่ะ
แต่ถ้ากวาซาไม่มันเป็นการรักษาสีเขียว
มันไม่มียาอาจารย์ ใช่ใช่ไม่ไม่มียาอะไรเลย
คือไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย
อืม
อาจจะมีรอยดูไม่ค่อยสวยบางในวันรุ่งขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่แค่นั้นเอง
ค่ะ แต่ที่แน่ๆคือทุกคนสามารถทำได้หมด ไม่ต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมัดกล้ามเนื้อร่างกายแต่อย่างใด
ถ้าฝึก
เพราะอาจารย์บอกว่าวิธีการง่ายๆคือคุณเอาง่ายๆเลยคุณปวดตรงไหน คุณก็ไปหาวัสดุนี่แหละ แล้วก็ไปขูดบริเวณนั้น แต่ขอให้ขูดเริ่มจากเบาๆก่อน
จุดประสงค์จุดประสงค์ที่มาสอนวันนี้เนี่ยก็เพื่อให้คนที่ทำงานออฟฟิศซินโดรมนะ
วัสดุอะไรก็ได้ อืม ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นกันมากโดยเฉพาะเขตกรุงเทพเขตหัวเมืองชั้นที่เจริญแล้วที่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นกันมากก็เลยคิดว่าวิธีนี้อาจจะช่วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ช่วยผ่อนคลาย
ค่ะ
ได้บ้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็ในกรณีของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายชอบมีปัญหาปวดหลังปวดเอวไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ช่วยได้แต่ว่าด้วยความระมัดระวัง
อืม
นะครับ
นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าปวดหลังแทนที่จะมา คือจุดออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณบ่าทั้งสอง บ่าทั้งสอง หัวไหล่ทั้งสองนะคะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าปวดหลังคุณก็แทนที่จะเป็นบ่าทั้งสองไหล่ทั้งสองก็อาจจะไปที่แผ่นหลัง
หลัง
ค่อยๆขูดเนี้ยเบาๆได้
นะค่อย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแรงเกินไป
ๆผิว
ท่านก็เองอาจจะไม่ไม่ไม่ชอบก็ได้นะคะ
ใช่
แล้วอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้
ครับ
นะคะ อาจารย์มีอะไรจะเสริมในส่วนของกัวซาอีกสักหน่อยไหมคะอาจารย์
ก็ก่อนที่จะทำเนี่ยศึกษานิดนึง
ค่ะ
อาจจะไปดูรูปไปดูความรู้ในเว็บไซต์ที่เขามี แนะนำก็ได้
อืม
นะเพื่ออ่านข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
บางอย่างเพื่อเตรียมตัวก็ได้
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นการสิ่งที่เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าโรงเรียน
ค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือมีความปลอดภัยในการใช้สูง เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ยา
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะ อันที่สองทุกคนสามารถที่จะทำได้
ฝึกได้ฝึกได้
ไม่ต้องเสียสตุ้งสตังอะไรแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้อะไรมากมาย
ครับ ถูก
บางท่านบอกต้องไปเรียนจุดฝังเข็มไหมต้องไปเรียนนวดไหม
ไม่ต้อง
ไม่จำเป็น
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ
นะครับ
ก็อ้อยว่าเท่าที่คุยคุยกับอาจารย์เนี่ย กัวซาสิ่งที่ระวังมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของเอ่อวัสดุเนี่ยเท่าเท่าที่ฟังฟังอาจารย์พูดมาตั้งแต่เบรกแรกนะ
ใช่ใช่
เพราะอาจารย์จะเน้นตลอดเวลาว่าวัสดุเนี่ยคุณสามารถใช้ทุกอย่างที่คุณอยู่รอบๆได้ ถามว่าแล้วทำไมทุกวันนี้เขาขายเนี่ยถึงมีพวกของเขาสัตว์ทั้งหลาย ก็อย่างที่อาจารย์บอกสมัยก่อนเนี่ยนะคะ เอ่อเวลาเขาล่าสัตว์มากระดงกระดูกเขาก็โยนโยนแถวๆนั้นแหละ
ก็เหลืออ่านั่นแหละของเหลือ
ใช่ไหมฮะพอโยนแถวนั้นปุ๊บ เอ๊ะ เอาอะไรดี เอ๊ะ มันก็มนๆดี เอาลองมาขูดซะหน่อยนึง ไม่แน่นะอาจารย์ว่ายังคิดเลยเขาอาจจะเกิดจากการเกาหลังว่าไม่รู้นะ คันหลังเกาเกาเอ๊ะพอเกาไป เอ๊ะ มันเข้าท่าดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ครับ
ต้น ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร แต่สามารถใช้ได้ แต่ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ที่ว่านะคะ ก็คือไม่มีพวกเขาสัตว์ทั้งหลายเดี๋ยวนี้เห็นจะมีเขา โอ้โห สารพัดเขาเลยนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ถ้าไม่มีแบบนั้นก็อย่างที่บอกค่ะ วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกัวซากับวัสดุที่เราสามารถที่จะหาง่ายนะคะ หา หาในบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้และไม่มีพิษมีภัยนะคะ สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แก้ปวดได้โดยเฉพาะปวดกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ แก้ไข้ได้ แล้วก็เสริมเกี่ยวกับเรื่องของความงามได้ แต่ว่าถ้าเป็นความงามเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากเบาๆก่อน จริงๆแล้วกัวซาเนี่ยยังมีรายละเอียดปลีกย่อยในกลุ่มอาการโรคต่างๆได้อีกหลากหลายนะคะ เอาไว้เดี๋ยวตอนต่อๆไปเราอาจจะมาพูดถึงเรื่องของกัวซาเสริมความงามนะ กัวซาปวดหลังหรือกัวซาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ นี่เป็นประเด็นที่วันนี้เรานำมาพูดคุยกันนะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะคะ วันนี้คุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์อ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์และทีมงานคงจะต้องลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการคลินิกไทยจีนได้ใหม่ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยประมาณทางสถานีโทรทัศน์ไทยจีน thetcctv นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ